ข่าวลือ iPhone 17 และ 17 Plus จะใช้หน้าจอ refresh rate 120 Hz เหมือนกับรุ่น Pro ถือว่านิมิตหมายนี้ดีมากเลยนะครับ
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
To set new standards in design, quality, and engineering.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
ตั้งแต่ยุค iPhone 13 นะครับ Apple ก็ได้ใส่ฟีเจอร์นะครับ ProMotion หรือหน้าจอที่มีการใช้ refresh rate สูงถึง 120 Hz ให้กับรุ่น Pro แล้วก็ Pro Max นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ และฟีเจอร์นี้ก็ยังคงถูกล็อกไว้สำหรับรุ่น Pro แล้วก็ Pro Max อย่างเดียวเช่นเดิมนะครับ โดยชาว iPhone เนี่ยอาจจะเฮได้นะครับ เพราะใน iPhone 17 และ 17 Plus จะได้ใช้เป็นหน้าจอ refresh rate 120 Hz เหมือนกับรุ่น Pro เข้ากับสักทีนะครับ รายงานล่าสุดนะครับบ่งบอกว่า Supplier Apple นั้นมีแผนที่จะนำ LTPO OLED ไปใช้กับ iPhone 17 และ 17 Plus ที่กำหนดจะเปิดตัวในปี 2025 โดยคาดการณ์ว่าจะมีหน้าจอนะครับที่ผลิตโดย BOE ซึ่งได้ส่งตัวอย่างหน้าจอที่ Apple พิจารณานะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว หน้าจอ LTPO OLED มีคุณสมบัติปรับนะครับอัตรา refresh rate แบบ Dynamic จึงเป็นไปได้ว่า iPhone 17 และ 17 Plus นั้นจะได้ใช้หน้าจอที่เรียกว่า ProMotion refresh rate 120 Hz เหมือนกับรุ่น Pro น่าจะได้ฟีเจอร์ Always on Display ด้วยนะครับ ยังไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับ iPhone 17 ออกมานะครับ แต่มีข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone 16 หลุดออกมาให้เห็นกันบ้างพอสมควรแล้วสำหรับ iPhone 16 และ 16 Plus ซึ่งจะมีการเปลี่ยนดีไซน์ของกล้องหลังนะครับ การถ่ายวิดีโอแบบ 3 มิติ แล้วก็มี Spatial Video นะครับ เพิ่มปุ่ม Capture นะครับ และในส่วนของด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ที่ช่วยการถ่ายวิดีโอ แล้วก็มีปุ่ม Action นะครับ ในตัว iPhone 16 Pro และ 16 Pro Max ด้วย คาดการณ์ว่าจะมีสีใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Desert Titanium นะครับ ซึ่งจะคล้ายกับสีทองของ iPhone 14 Pro และ Titanium Gray ที่ดูคล้ายกับสี Space Gray ของ iPhone 6 ด้วย ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับ ในปีนี้
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย